กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมค่ะนะคะช่วงนี้อยู่กับสบู่นะคะมาดามหลุยนะคะจับมือกับแม่ตือออกสูตรที่สี่แล้วนะคุณผู้ชมนะคะสูตรนี้เหมาะสำหรับคนที่เปิดสปาหรืออยากจะยกสปามาไว้ที่บ้านนะคะเพราะมันมีกลิ่นหอมของการบูนนะคะ คุณเคยไหมเจอสบู่ที่เป็นกลีเซอรีนแท้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วใส่การบูนเข้าไปการบูนทำให้ผิวเราเย็นชื่นฉ่ำกระชับรูขุมขนและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะคะทำให้ร่างกายที่มันรู้สึกเมื่อยล้าเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายนะคะสารสกัดหลักๆมาจากธรรมชาติเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปราะหอมนะคะลดสิวอุดตันมังคุดยับยั้งเชื้อแบคทีเรียทับทิมทำให้ผิวขาวกระจ่างใส พิมเสนเนี่ยนะคะช่วยทำให้ผิวร่างกายของเราผ่อนคลายและก็สารสกัดจาก สิบเอ็ด ชนิดด้วยเช่นเดียวกันวันนี้พี่ฉันไม่อยากพูดเยอะนะคะเพราะว่าถ้าใครใช้ตัว สบู่กลีเซอรีนตัวนี้เนี่ยนะคะมันจะไม่เป็นฟองเพราะมันจะเป็นวิปครีมนะคะมันจะเป็นวิปครีมล้างเอาสิ่งสกปรกออกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ล้างน้ำหล่อเลี้ยงผิวออกไปผิวคุณยังสวยเปล่งปลั่งเหมือนเดิมนะคะร้านสปาร้านไหนอยากลงทุนลองซื้อไปใช้ดูนะคะขัดผิวนวดตัวเสร็จปั๊บลองให้ใช้สบู่มาดามหลุยดูดิฉันบอกเลยว่ามันจะฉ่ำไปทั้งตัวและลูกค้าจะติดใจส่วนลูกค้าคนไหนอยากจะซื้อเก็บเอาไปใช้ที่บ้านยินดีเลยกับคุณผู้ชมค่ะราคาโปรราคาปกติเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทคือสามก้อนวันนี้ไม่ขายนะคะลดพิเศษเหลือเพียงสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นจัดส่งฟรีทั่วไทยจัดส่งไกลทั้งสยามประเทศกลิ่นหอมยวนยั่ว นะคะ รายได้ส่วนหนึ่งนะคุณผู้ชมค่ะสนับสนุนวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ สองพันยี่สิบห้า สแกน คิว อาร์ Code สั่งซื้อได้เลยหรือพิมพ์นะคะไลน์ที่ขึ้นด้านล่างได้เลยนะคุณผู้ชมค่ะสำหรับสบู่มาดามหลุยนะคะ หอมมากเป็นสบู่กลีเซอรีนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผสมพิมเสนเลิศนะคุณผู้ชม เลิศเป็นวิปครีมเลยนะคุณผู้ชมขานะคะอ่าส้นสูงเป็นเหตุสังเกตได้นะคะโดดเด่นนะคะวันที่สองจนขึ้นโพลอันดับหนึ่งไม่มีใครต้านอยู่นะคะทุกคนไม่กล้าเอาเธอลงเลยนะคะจากโพลนานาชาตินะคะยังไงก็ top ห้า top สาม top สอง top หนึ่งนะคะจะต้องมีมิสไทยแลนด์นะคะขึ้นโพลสร้างความโดดเด่นในชุดสีขาวส้มนะคุณผู้ชมนะคะเลยดูแพงกันเลยนะคะสำหรับโพลนะคะนี่ค่ะ สวยจริงๆนะคุณผู้ชมค่ะไม่จกตาไม่สะกดจิตนะคะไม่ใช่ทำโพลเองแล้วก็ไม่ใช่ไปหลอกชาวบ้านนะคะอันนี้เป็นโพลจากประเทศลาตินอเมริกานะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เป็นโพลจากมิสยูนิเวิร์สด้วยนะคะให้โอปอลสุชาตานะคะมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สนี่นะคะขึ้นโพลในการแต่งตัวนะคะแต่งกายงามอันดับหนึ่งกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมค่ะนะคะตอนนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยค่ะว่าสวยจริงนะคะของจริงนะคะของจริงไม่ต้องสะกดจิตไม่ต้องหลอกนะคะ โอปอนะคะต้องหลบเมื่อพบช่างแต่งหน้านะคะแซ่บกว่าค่ะคุณผู้ชมขวานะคะเขาก็เริ่มเปิดตัวแล้วเมื่อก่อนปีที่แล้วเป็นมูบ้าใช่ไหมคะนางงามก็สะทกสะท้านกลัวกันมากเลยเพราะกลัวจะแกงกันนะคุณผู้ชมขานะคะก็เป็นที่รู้กันดีนะคะเรื่องการแกงของการแต่งหน้านะคะทำให้นางงามจากที่สวยก็กลายเป็นพินาศมานักต่อนักแล้วนะคุณผู้ชมนะคะล่าสุดนะคุณผู้ชมนะคะแต่ว่างานนี้เขาแต่งหน้าหน้าสวยนะลันไม่แกงไทยแลนด์ค่ะคุณผู้ชมขานะคะไม่แกงเพราะว่าช่างแต่งหน้าสวยกว่าเรานะคะ <laughs> ช่างแต่งหน้าหวานกว่า คิ้วสวยกว่านะคะแต่งปินก็สวยแต่งไทยแลนด์ก็สวยนะคะเออไม่แกงนะคะใครบอกว่าปีนี้จะแกงแอนจักรพงษ์บอกเลยว่าเคยแต่งกูจนเป็นมู่หลานมาแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย เข้าใจดีนะคะเปลี่ยนยกเซตนะคะแต่งสวยมากยิ่งขึ้นนะคะคุณผู้ชมขานะคะ อ่ะพอแต่งหน้านะคะเรามาดูนี่คือใครอ่ะแฟนนางงามนะคะสรรหารูปของช่างแต่งหน้าคนนี้ใช่ไหม แล้วทำไมตอนถ่ายรูปดูเป็นกระเทยล่ะแล้วทำไมเวลาถ่ายอย่างนี้ดูเป็นชายล่ะลันหลอกนะคะหลอกอวอร์ดสุดฤทธิ์ช่างแต่งหน้าที่แต่งให้โอปอนะคะโอโอ นะคะโอนะคะอืมนะคะเออยกขาลืมนะคะเอองัดขึ้นมานะคะโอ้ นะคะงัดกีขึ้นมาสุดฤทธิ์นะคะอืมนะคะ โอ้ยนะคะแต่แต่ขอดูรูปแต่งตอนแต่งโอปอหน่อยสิขอดูรูปตอนแต่งให้โอปอหน่อยสินะคะฝาแฝดหรือเปล่าอีลาน ขอดูรูปตอนแต่งโอปอหน่อยสินี่นะครับนี่ตอนนี่นี่นี่ก่อนเป็นผู้ชายใช่ไหม ตอนแต่งหน้าเธอก็หวานเป็นน้องนีนะคะพอแต่งเสร็จค่ะพอแต่งเสร็จค่ะ โอ้งัดงัดงัดขึ้นมาสู้ตายเลยนะคะ <laughs> อะไรนะ บรรดาแฟนๆเขาไปขุดมาใช่ไหมเพราะว่านางแต่งหน้าสวยนะคะ นางเป็นลุกนะคะเป็นเกลับนะคะแต่ว่าถนัดลุกนะคะ <laughs> เป็นเกลับถนัดลุกนะคะเออนะคะเออแต่งเสร็จก็บอกเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่แต่งหน้าให้ลูกสาวนะคะเออโลดนะคะใครรับได้กูรับไม่ได้นะอย่างเงี้ยกูมีผัวกูกลัวนะกูกลัวมากเลยนะคะ อ่าพักเบรกกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมค่ะนะคะน้ำจิ้มจิบๆนะคะเพราะว่ามิสยูนิเวิร์สยังมีกันอีกยาวนานหลายวันนะคุณผู้ชมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องอาบน้ำนะคะโดยมาดามหลุยนะคะจับมือกับแม่ตือออกสูตรที่สี่เป็นสูตรสีม่วงนะคะตัวฟองไม่มีนะคะถ้าเป็นวิปครีมเลยนะคุณผู้ชมนะคะคุณลองอาบน้ำแบบกลีเซอรีนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วใช้เป็นวิปครีมดูแล้วคุณจะรู้ว่ามันแตกต่างจากสิ่งที่คุณอาบนะคะดิฉันบอกเลยนะตัวนี้เนี่ยนะคะมีสารสกัดจากพิมเสนนะคะเป็นสารสกัดหลักๆเลยทำให้ผิวเย็นสบายกระชับรูขุมขนนะคะสปาแห่งไหนนะคะลองลงทุนนะคะลองลงทุนซื้อไปใช้ดูแล้วจะรู้ว่าเออของดีของจริงมันมีบนโลกใบนี้นะคะและที่สำคัญใช้ได้ทั้งผิวหน้าและก็ผิวกายนะคะมีประหอมลดสิวอุดตันมังคุดยับยั้งเชื้อแบคทีเรียทับทิมเพื่อทำให้ผิวกระจ่างใสพิมเสนทำให้ร่างกายผิวหนังกล้ามเนื้อรู้สึกผ่อนคลายนะคะและก็สารสกัดจากธรรมชาติแท้อีกสิบเอ็ดชนิดนะคะ โปรสามก้อนเหลือเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่แพงหรอกค่ะ เพราะว่ามันเป็นสบู่ที่เขารังสรรค์ขึ้นมานะคะ แล้วก็ที่สำคัญใช้ได้หลายอาทิตย์เลยทีเดียวนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยนะคะ แล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งจะนำไปสมทบทุนสนับสนุนวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบสี่ และก็ สองพันยี่สิบห้า นะคะ สแกน คิว อาร์ Code สั่งซื้อได้เลยมีเก็บเงินปลายทางนะคะ หรือ add ไลน์ไปได้เลยนะคะ ที่ขึ้นด้านล่างนะคะ รีบสั่งซื้อก่อนที่สินค้าจะหมด พอสินค้าหมดแล้วก็มาบ่นกันว่าทำไมสินค้าหมดเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นรีบสั่งซื้อเลยนะคะสำหรับสบู่มาดามหลุยนะคะ ช่วงสุดท้ายช่วงหน้าคุณผู้ชมขานะคะ โอ้โห โพโยโลโกนะมิสยูนิเวิร์สนะคะ เปิดตัวคณะกรรมการใช่ไหมอืมนะคะ ก็เปิดไปแล้วนี่คนนี้ลาน มีใหม่กว่านี้อีกเหรอ ด้านหลังใช่ไหม มาใหม่ อ๋อคุณนึกว่าไมเคิลแจ็คสันนะคะโอ้ยมาใหม่เต็มไปหมดเลยคณะกรรมการเวทีเขามีกรรมการนะคะ เดี๋ยวจะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ